สวัสดีค่ะพี่น้อง มื้อนี้ก็มาใส่หนี้พี่น้องเฮานะคะ พี่น้องเฮาถามมาว่าหญ้าอีหยังทนน้ำขัง ทนน้ำท่วม ทนหนาว แล้วก็ทนแล้งที่สุดเนาะค่ะ มาพี่น้องมาเบิ่งค่ะ ยับมาเบิ่งทางนี้นะคะพี่น้อง นี่จ้า เดี๋ยวสิกลับกล้องให้พี่ให้น้องเบิ่งนะคะ นี่ค่ะ นี่คือหญ้าที่ทนน้ำแฉะ ทนน้ำท่วม แล้วก็ทนหนาว ทนร้อน ทนแล้งนะคะพี่น้อง คือหญ้าขนค่ะพี่น้องค่ะ นี่ค่ะ หญ้าขนนี่พี่น้อง อัศจรรย์ความทนเด้อค่ะ ทนได้ทุกสภาพอากาศ ทุกสภาพดินนะคะ บ่ว่าจะหนาวหรือร้อนนะคะ หญ้าขนนี่สิใหญ่เร็ว ใหญ่เร็ว ใหญ่ไวกว่าหมู่ค่ะ สำคัญนะคะพี่น้อง น้ำเลิกๆก็สามารถลอยแพอยู่ได้ นี่คือบ่อปลาแม่หลอดเด้อค่ะ บ่อปลา น้ำนี่เพียงแอวนะคะ น้ำเพียงแอว แต่ว่าหญ้าขนสามารถแผ่ปกคลุม ขยายพันธุ์ไปได้ นี่ค่ะพี่น้อง ได้เกี่ยวให้งัวเด้อค่ะมื้อนี้ มื้อนี้ก็สิมาเกี่ยวให้งัว ก็เลยมาถ่ายให้พี่ให้น้องเบิ่งว่าหญ้าที่ทนที่สุดนะคะ คือหญ้าขน นี่ค่ะ คันผู้ใดบ่ห่วงเรื่องสิไปขยายพันธุ์อยู่แปลงข้าวเนาะค่ะ เอาไปปลูกเลยค่ะพี่น้อง แต่ว่าสำหรับแม่หลอดนี่บ่ขยาย เพราะว่าย้านไปฮกสวนค่ะพี่น้อง แต่ส่ำนี้เนาะค่ะพี่น้อง ก็ฮกแปลงบ่อปลาแล้วเนาะค่ะ ขนาดงัวกินเหี่ยลงซื่อๆนะคะ ขยายพันธุ์ไปในน้ำเหนือน้ำเลย เฮ็ดให้สาฮกเลยพี่น้องค่ะ สารกรุงรังแบบนี้เลย แม่หลอดก็เลยบ่เอามาปลูก บ่ขยายเพิ่ม เพราะว่าเวลาเอางัวไปให้กินอยู่ท่งนาเนาะค่ะ เวลาหญ้าแล้งเอาไปเสิร์ฟให้งัวอยู่ท่งนา แล้วตอเพิ่นเหลือ มันสิเกิดขึ้นแจมข้าว มันสิฮกป่าข้าว นี่ล่ะค่ะพี่น้อง แม่หลอดก็เลยบ่เอามาปลูกนะคะ อันนี้เกิดเองค่ะ ก็ขยายพันธุ์อย่างรวดเร็ว คันผู้ใดจะปลูกเหมาะเลยนะคะ ทนฝน ทนหนาว ทนแล้งค่ะ โตได้ทุกสภาพอากาศและสภาพพื้นดินนะคะ คันบ่ย้านฮกฮั้วฮกสวน หามาปลูกเลยจ้ะพี่น้องค่ะ หญ้าขนค่ะ ดีแล้วค่ะเด้อ แตกกอกะเร็ว ใหญ่กะไวค่ะ